วันนี้ก็ตำส้มแตงค่ะเพื่อนๆค่ะ พริกก็โขลกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาแตงลงไปค่ะ แตงมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ มะเขือเทศ มะนาวค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยชูรสนะคะ ปืบๆค่ะ เสร็จแล้วก็น้ำปลาร้านัวๆค่ะ ปืบปืบปืบนะคะ น้ำปลาร้านัวๆนะคะ ใส่ลงไปค่ะ จืบ เสร็จแล้วค่ะ น้ำปลานิดๆค่ะ ปืบค่ะ ตำค่ะ จะตำแตงอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ อร่อยมากนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ค่ะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะ ครกมันลื่น โอ้ย น่าอร่อยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ปั๊บ นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห หอมหอมค่ะเพื่อนๆ หอมมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ อร่อยไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ กำลังดีค่ะ โอ้ ชิมหน่อยก็ดีนะ ค่ะ อร่อยมาก น้ำปลาร้าอีกนิดนึงค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ก็จะได้ตำส้มแตงที่แสนจะอร่อยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ เสร็จแล้วก็เอาออกจากครกสิคะ ไว้รับประทานค่ะ วันนี้ก็มีกากหมูด้วยนะคะ กากหมูของเราค่ะ กินกับตำแตงค่ะ ค่ะ ยกลงค่ะ เทค่ะ โอ้ว้าว น่าอร่อยไหมคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็คือตำส้มแตงนะคะเพื่อนๆ ที่แสนจะอร่อยค่ะ ค่ะ ทานตอนไหนก็ได้นะคะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะคะ เราก็โรยด้วยกากหมูลงไปค่ะ ว้าว อร่อย อร่อย อร่อยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ